สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาทองคำเมื่อวานยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดนะคะ ใกล้ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์แล้วนะคะ เมื่อวานขึ้นไปสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ครึ่งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ก็ยังได้รับ ปัจจัยหนุนนะคะจากการที่มองว่าเฟดยังไม่ได้รีบร้อนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็คงจะขึ้นประมาณเร็วที่สุดเดือนกันยายนปีนี้นะคะ ความกังวลเกี่ยวกับการเจรจาหนี้ของกรีซนะก็เป็นประเด็นบวกด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาออกมาค่อนข้างจะดีนะคะ ก็ทำให้มีแรงเทขายทองคำกลับออกมานะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดสี่ ดอลลาร์ เมื่อวานสหรัฐอเมริกาเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ประมาณ สาม ตัว ตัวแรกก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ หรือว่า ซี พี ไอ ปรากฏว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมนะคะ ถือว่า อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะ คือก่อนหน้านั้นก็คือหดตัวมาตลอดสำหรับตัวเลขดัชนีนี้นะคะ ส่วนยอดขายบ้านใหม่เดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน หน่วยนะคะ เป็นระดับที่สูงสุดในรอบ เจ็ด ปีเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นปรากฏว่ายอดขายบ้านมือสองเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ แต่ว่ายอดขายบ้านใหม่เนี่ยกลับออกมาดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนมีนาคมของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เพิ่มขึ้น เป็น ห้าสิบห้าจุดสาม นะคะ สูงสุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตัวเลขตรงนี้ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าสวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะลดลงด้วยซ้ำนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาก็จะมีคำแถลงของประธานเฟดสาขาชิคาโกนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้ก็เราอาจจะเห็นคำแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆออกมาเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็วันเสาร์ก็จะมี คำแถลงของประธานเฟดด้วยนะคะ เจเน็ต เยเลนนะคะ ซึ่ง ซึ่งก็ประธานเฟดก็คงมีผลมากที่สุดนะคะ ส่วน ประธานเฟดสาขาต่างๆเนี่ยก็มีผลมากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นคณะกรรมการมีสิทธิ์ออกเสียงใน คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือเปล่านะคะ ก็ส่วน ที่เปิดเผยจาก เอ่อ ที่เป็นคำแถลงของประธานเฟดชิคาโกนะคะ ท่านนี้ก็เป็นสายพิราบที่อาจจะบอกว่าไม่รีบร้อนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็อาจจะช่วยหนุนราคาทองคำได้ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนคืนนี้ สหรัฐอเมริกาจะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตลาดประเมินบอกน่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นตัวเลขที่ถือว่าโตอัตราที่ลดลงนะคะเพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยเพิ่มขึ้น ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะดูแล้วก็ ดูเหมือนปัจจัยพื้นฐานก็ยังยังคงค่อนข้างจะหนุนราคาทองคำนะคะทองคำยังมีแนวต้านทาง จิตวิทยาที่สำคัญ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ นะคะซึ่งซึ่งโอกาสที่จะขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ก็มีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดู ก่อนหน้านั้นถ้าตามพื้นฐานเนี่ยราคาทองคำเคยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ นะคะและหลังจากนั้นก็ปรับตัวลงหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ของสหรัฐอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์ที่ออกมาแข็งแกร่งมากนะคะเราก็ราคาทองคำก็ลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์เพราะฉะนั้น ตามพื้นฐานเนี่ยควรจะกลับไปที่ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ได้นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะปรับฐานลงก็ยังน่าสนใจในการเข้าซื้อ สำหรับการลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะก็คงแนะนำ เหมือนเดิมเลยปรับฐานลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุนฝั่งซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ นะคะคนที่ซื้อไว้ต้นทุนต่ำๆนะคะใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์อาจจะขายทำกำไรออกมา ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็ยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะก็ยังอ่อนตัวลงถึงแม้ว่าแรงเทขายอาจจะเริ่ม ลดน้อยลงนะคะประเด็นเดิมๆเรื่องความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยปีนี้นะคะหลังจากที่ ก็มีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ปีนี้นะคะเมื่อวาน เอ ดี บี เนี่ย ก็ออกมาคาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีกว่าที่ สำนักวิจัยหลายๆที่นะคะมองว่าอาจจะโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ แรงขายนะปรากฏว่ามาจาก พอร์ตโบรกเกอร์เป็นหลักนะคะช่วงนี้ขายสุทธิออกมา สองร้อยสามสิบหก ล้านบาท นะคะนักลงทุนต่างประเทศทิศทางการลงทุนยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะบางวันซื้อบางวันขายแต่ว่าก็เดือนนี้ก็จริงๆก็ซื้อสุทธิมาเยอะนะคะ net buy ประมาณ ห้าพัน ล้านได้นะคะเมื่อวานขายออกมาบ้างนะคะขายออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะคะ นักลงทุนสถาบันเริ่มกลับมาซื้อสุทธิ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะคะรายย่อยซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทที่น่าสนใจนะคะตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ทีเฟกซ์ นักลงทุนต่างประเทศนะคะซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เยอะทีเดียวนะคะปริมาณ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก สัญญานะคะ สัญญาเดือนมีนาคมนะคะหรือว่าซีรีส์เดือน H เนี่ยปรากฏว่าก็มีการอ่อนตัวลงมาที่ แนวรับนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบห้าถึง หนึ่งพัน จุด แล้วก็เหมือนเหมือนรับอยู่แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะมัน การเข้าเก็งกำไรนะคะก็ยังแนะนำเหมือนเดิมเลยดูแนวรับประมาณตรงนี้ เก้าร้อยเก้าสิบห้าถึง หนึ่งพัน จุดนะคะสำหรับซีรีส์ เดือน H นะคะบางคนบอกว่าเดี๋ยวใกล้จะหมดอายุแล้วมาดูซีรีส์ถัดไปไหมก็ซีรีส์เดือน M นะคะซีรีส์ M ก็คือมิถุนายนก็ ลดลงมาประมาณสิบจุดนะคะก็แนวรับก็จะอยู่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบห้าถึง เก้าร้อยเก้าสิบ จุด นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะสำหรับซีรีส์เดือนมีนาคมเนี่ย หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบห้า จุดนะคะจุดนี้คงต้องขายทำกำไรหรือว่าอาจจะเปิดเล่น ฝั่ง short นะคะเปิดเล่นฝั่งขายได้นะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ เอ เอ วี Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น เอ เอ วี ปรับตัวขึ้นร้อนแรงทีเดียวนะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยอาจจะระหว่างวันอาจจะเห็นแดงบ้างนะคะแต่ว่าก็ปิดที่จุดสูงสุดของวันนะคะ ทางเทคนิคก็มองว่าราคาหุ้น เอ วี เนี่ยแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อนะคะระหว่างวันปรับฐานลงมาที่แนวรับ ห้าบาทห้าสิบ ถึง ห้าบาทหกสิบ สตางค์นะคะ แนะนำเข้าซื้อได้สำหรับ Single Stock นะคะตัว เอ เอ วี Future เดือนมีนาคมส่วน ที พี ไอ Poline Future นะคะก็จะเห็นว่าราคาหุ้น ที พี ไอ Poline เนี่ยอ่อนตัวลงในช่วงสั้นๆนะคะ Sentiment ก็อาจตามตลาดหุ้นไปนะคะ ราคาหุ้นปรับตัวลงมามากนะคะมองว่าปัจจัยพื้นฐานก็ยังคงน่าสนับสนุนนะคะโครงการลงทุนต่างๆในอนาคตก็จะทำให้ผลประกอบการในอนาคตนี้มีแนวโน้มเติบโตค่อนข้างจะดี นะปรับฐานลงมายังคงน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะแนวรับในการเข้าเปิดสาซื้อนะคะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็สองบาทยี่สิบถึงสองบาทสามสิบสตางค์ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ